หอยลายผัดพริกเผานะครับ หอยลายผัดน้ำพริกเผา ไปครับลุยกันเลยครับ ใส่น้ำมัน ใส่น้ำนะครับ น้ำมันร้อนๆหอยลงไปผัดครับ ผัดหอยให้ สุกพอประมาณครับคือให้เปลือกเปลี่ยนสีนิดหน่อยนะครับ เปลือกเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ ใส่ครับ พริกเผา แล้วแต่ชอบนะครับผมใส่2ช้อนโต๊ะ น้ำมันพริกเผาด้วย พริกเผาเข้าครับ หอมนะครับกลิ่นหอม กลิ่นหอมใช้ได้ครับ เดี๋ยวผงปรุงรสครับ ประมาณ1ช้อน ชา น้ำตาลทรายนิดหน่อยครับประมาณ1ช้อนชา เพิ่มกลมกล่อมนิดนึง ชิมนิดนึงครับ ว้าว ว้าวแล้วครับ อร่อยครับ ข้าวผัดนี่ไม่ต้องใส่อะไรมากครับ ใส่พริกเผานี่ก็กลมกล่อมแล้วนะครับ ใส่ผงปรุงรสกับน้ำตาลเพื่อเพิ่มรสชาติอีกนิดหน่อย ก็โอเคแล้วครับ พอรสชาติเข้าที่พอใจกับรสชาติแล้วเราก็ นี่นะครับ โหระพาใส่ลงไป ผัดนิดหน่อยพอสลบนะครับ ปิดแก๊ส ปิดไฟได้เลยครับ หอมมากรสชาติ อร่อย โอ้ หอมโหระพาเข้าไปอีกครับนี่ครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ไปครับท่านในใกล้เชิญเลยครับ